สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีชื่อศิลปินท่านหนึ่งหลายคนน่าจะคุ้นๆชื่อ หรืออาจจะเคยได้ยินเพลงมาบ้าง ชัย สานุวัฒน์ครับ แล้วก็มีคำนิยามแนวเพลงของเขาว่า ป๊อปคันทรี
อืม ป๊อปคันทรี
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยทั้งประวัติย่อๆ แล้วก็ข้อมูลเพลงเด่นๆ ของเขาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับตัวศิลปิน แล้วก็วงการเพลงไทยในยุคนั้นด้วยครับ
ค่ะ การเริ่มด้วยชื่อชัย สานุวัฒน์แล้วก็คำว่า ป๊อปคันทรี เนี่ย ก็น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะคะคำนี้มันชวนให้คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ มันเป็นการผสมผสานดนตรีแบบไหนกันแน่ โดยเฉพาะในบ้านเราช่วงประมาณปี 2000 ที่ข้อมูลบอกมานะคะ
ใช่เลยครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุชัดเลยว่าชัย สานุวัฒน์เป็นศิลปินไทยที่แบบเป็นที่รู้จักในแนวนี้เลย ซึ่งการใช้คำว่า ป๊อปคันทรี เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องมาลองตีความกันนิดหนึ่งว่า สมัยนั้นเนี่ยคำนี้มันหมายถึงอะไร มีลักษณะยังไงในบ้านเราเนาะ อาจจะไม่เหมือนป๊อปคันทรีของฝรั่งซะทีเดียว
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราอิงจากข้อมูลที่ให้มานะคะ ทั้งรายชื่อเพลง ทั้งค่ายเพลงเนี่ย เราอาจจะพอเดาๆได้ว่าป๊อปในที่นี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงทำนองที่มันติดหู ฟังง่ายๆหน่อย คือเข้าถึงคนฟังเยอะๆได้ ส่วน country อาจจะไม่ได้หมายถึง country แบบอเมริกันจ๋าขนาดนั้น แต่อาจจะเป็นแบบว่ากลิ่นอายลูกทุ่ง หรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับชีวิตวิถีชีวิต หรืออาจจะมีสำเนียงร้องบางอย่างที่มันไทยๆมากกว่า
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันทำให้เห็นภาพว่าอาจจะเป็นความพยายามจะสร้างแนวทางของตัวเองขึ้นมา ที่แบบหยิบยืมจากทั้งสองฝั่ง เพื่อสร้างอะไรที่มันแตกต่างในตลาดเพลงตอนนั้น แล้วพอเรามาดูรายชื่อเพลงเด่นที่ข้อมูลให้มานะครับ โอ้โห นี่มีหลายเพลงเลยนะ ทั้งวอนพ่อขุน OMB พราง เมาให้ตาย เรียนรามตามรัก ยังรักยังห่วง เยอะเลย
ใช่ค่ะ รายชื่อเพลงนี่แหละค่ะ ที่ช่วยเสริมเรื่องป๊อปคันทรีได้ดีเลย สังเกตไหมคะว่า ชื่อเพลงนี่มันหลากหลายมากเลยนะ มีตั้งแต่ชื่อที่ดูแบบพื้นบ้านหน่อย อ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างวอนพ่อขุน ไปจนถึงชื่อที่มีภาษาอังกฤษปนมา OMB หรือชื่อที่สะท้อนชีวิตคนเมืองอย่างเรียนรามตามรัก แล้วก็มีชื่อที่สื่ออารมณ์ตรงๆเลย เมาให้ตายหรือยังรักยังห่วงอะไรแบบนี้
จริงด้วยครับ ความหลากหลายของชื่อเพลงนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ อาจจะบอกถึงความพยายามจะเข้าถึงคนฟังหลาย ๆ กลุ่มหรือเปล่า หรืออาจจะแสดงถึงแก่นเรื่องที่มันหลากหลายในเพลงของเขา คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวใดแนวหนึ่งชัด ๆ เหมือนลูกทุ่งแท้ ๆ หรือป๊อปจ๋าๆในยุคนั้น
อื มีแค่มองว่าเนี่ยคือจุดที่น่าสนใจค่ะ การมีเพลงที่คนรู้จักเยอะๆหลายเพลง แล้วก็มีความหลากหลายทางเนื้อหา หรือชื่อเพลงแบบนี้ มันบอกถึงศักยภาพในการสื่อสารกับคนฟังในวงกว้างได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่ศิลปินคนหนึ่งจะมีเพลงฮิตติดชาร์ตหลายเพลง โดยเฉพาะแนวที่อาจจะยังแบบไม่คุ้นหูคนทั่วไปเท่าไหร่อย่างป๊อปคันทรีตอนนั้นนะคะ การมีเพลงฮิตหลายเพลงเนี่ยมักจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ บ่งบอกถึงการยอมรับในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มักจะนำไปสู่การได้ทำอัลบั้มเต็ม
ซึ่งก็นำเรามาสู่ข้อมูลสำคัญอีกชิ้นหนึ่งครับ เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของเขาเลย ก็คืออัลบั้มแรก ข้อมูลบอกว่าอัลบั้มแรกของชัย สานุวัฒน์เนี่ยชื่อ Studio 1นะครับ ออกประมาณปีพศ 2543 หรือคศ 2000 ก็เป็นช่วงแบบคาบเกี่ยวศตวรรษพอดีเลย
ปี 2543 เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากนะคะ วงการเพลงไทยตอนนั้นกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีการฟังเพลง รูปแบบธุรกิจ หรือว่าแนวเพลงที่ฮิตๆกันด้วย การที่ศิลปินหน้าใหม่หรือศิลปินที่มีแนวทางเฉพาะตัวอย่างป๊อปคันทรีเนี่ยสามารถออกอัลบั้มเต็มได้ในช่วงนั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเรื่องสังกัดครับ อัลบั้ม Studio 1 เนี่ย ออกภายใต้สังกัด แกรมมี่ โกลด์ นะครับ ในเครือ GMM Grammy เลย ซึ่งตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ย แกรมมี่ โกลด์ ก็คือค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่เน้นเพลงลูกทุ่ง เพลงเพื่อชีวิตเป็นหลักเลยก็ว่าได้
จุดนี้สำคัญมากค่ะ คือการที่ชัย สานุวัฒน์ที่เขาถูกนิยามว่าเป็นแนวป๊อปคันทรีนะคะ ได้เซ็นสัญญาแล้วก็ออกอัลบั้มกับแกรมมี่โกลด์ในปี 2000 เนี่ยนะ อันเนี้ยบอกอะไรได้เยอะเลย ในมุมหนึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของค่ายใหญ่เลยนะ ที่มองเห็นศักยภาพในตัวศิลปิน แล้วก็แนวเพลงนี้ว่าน่าจะไปได้ในตลาด
ใช่ครับ การได้อยู่กับแกรมมี่โกลด์นี่หมายถึงการเข้าถึงช่องทางโปรโมทที่แบบแข็งแกร่งมาก ทั้งวิทยุโทรทัศน์ มีโอกาสที่เพลงจะถูกปล่อยไปในวงกว้างกว่าการทำเพลงอิสระ หรืออยู่ค่ายเล็ก ๆ เยอะเลยในยุคนั้น มันเหมือนการเปิดประตูไปสู่แฟนเพลงกลุ่มใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนเพลงของแกรมมี่โกลด์เอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนลูกทุ่งอยู่แล้ว
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การเข้าไปอยู่ในสังกัดที่ภาพลักษณ์หรือแนวทางค่อนข้างชัดเจนอย่างแกรมมี่โกลด์ที่เน้นลูกทุ่งนะคะ มันส่งผลต่อการนำเสนอความเป็นป๊อปคันทรีของชัย สานุวัฒน์มากน้อยแค่ไหน คือคำว่าป๊อปในนิยามของเขาเนี่ยถูกปรับถูกจูนให้เข้ากับความเป็นโกลด์ของแกรมมี่หรือเปล่า หรือว่าทางค่ายเองก็มองว่าแนวทางของชัย สานุวัฒน์เนี่ยมันเติมเต็มหรือขยายขอบเขตเพลงลูกทุ่งในแบบของแกรมมี่โกลด์ได้
นั่นสินะครับ มันอาจจะเป็นกลยุทธ์ของ แกรมมี่ โกลด์ ตอนนั้นก็ได้ที่แบบอยากจะขยายฐานคนฟังให้กว้างขึ้น นอกจากแฟนลูกทุ่งเดิมๆ อาจจะมองหาศิลปินที่มีส่วนผสมของความแบบสมัยใหม่ หรือความเป็นป๊อปมากขึ้น เพื่อดึงดูดคนฟังกลุ่มใหม่ๆเข้ามา การมีศิลปินอย่างชัย สานุวัฒน์ที่มีคำว่าป๊อปนำหน้าคันทรีเนี่ย อาจจะดูเป็นคำตอบที่ลงตัวพอดีตอนนั้น
เป็นไปได้สูงค่ะ เพราะช่วงปี 2000 ตลาดเพลงมันแข่งขันสูงมาก การสร้างความแตกต่างขยายฐานลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญของค่ายใหญ่ ๆ เลย การนำเสนอแนวเพลงลูกผสมอย่าง ป๊อปคันทรี อาจจะเป็นการทดลองหรือเป็นการเดิมพันที่แกรมมี่โกลด์มองว่ามีโอกาสสำเร็จ ซึ่งการที่มีเพลงฮิตหลายเพลงจากอัลบั้มแรกออกมาเนี่ย ก็อาจจะยืนยันได้ระดับหนึ่งนะคะว่า การเดิมพันครั้งนั้นน่าจะให้ผลตอบรับที่ดีพอสมควร
ถ้าเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อกันนะครับ เราจะเห็นภาพของศิลปินคนหนึ่ง คือชัย สานุวัฒน์ที่นิยามตัวเอง หรือถูกนิยามด้วยแนวป๊อปคันทรีซึ่งก็อาจจะหมายถึงการผสมเมโลดี้ป๊อปติดหู เข้ากับกลิ่นอาย หรือเนื้อหาแบบลูกทุ่งคันทรีคันทรีหน่อย เขามีเพลงที่คนรู้จักเยอะหลายเพลงเลย ซึ่งสะท้อนความหลากหลายทางเนื้อหาด้วย แล้วก็ได้ออกอัลบั้มเต็มชุดแรก Studio 1 ช่วงปี 2000 กับค่ายลูกทุ่งยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์
ใช่ค่ะ มันคือภาพของศิลปินที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยที่โลดแล่นอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของวงการเพลงไทยเลยนะคะ การที่เขาสามารถสร้างจุดยืนด้วยแนวเพลงลูกผสม แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากค่ายใหญ่เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงพลวัตของตลาดเพลงยุคนั้น ที่อาจจะเริ่มเปิดกว้างให้แนวทางใหม่ ๆ มากขึ้น หรืออย่างน้อยก็มีการแบบแสวงหาแนวทางใหม่ ๆ เพื่อตอบสนองคนฟัง
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับชัย สานุวัฒน์ในภาพรวมล่ะครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาก็พอจะสรุปได้ว่าเขาคือศิลปินไทยที่สร้างชื่อจากแนวป๊อปคันทรีมีเพลงฮิตที่น่าจะยังอยู่ในความทรงจำของหลายคนนะ เช่น วอนพ่อขุน OMB เรียนรามตามรัก แล้วก็มีจุดเริ่มต้นสำคัญคืออัลบั้มแรก Studio 1 กับ แกรมมี่ โกลด์ ประมาณปี 2543 ซึ่งก็เป็นเครื่องการันตีการยอมรับในวงการเพลงตอนนั้นเลย
ค่ะ เป็นการสรุปที่กระชับดีค่ะ แล้วก็ครอบคลุมข้อมูลที่เรามีนะคะ ชัย สานุวัฒน์ศิลปินป๊อปคันทรีเพลงฮิตหลากหลายแนว อัลบั้มแรก Studio 1 สังกัดแกรมมี่โกลด์ปี 2543 ภาพรวมพวกนี้ก็ช่วยให้เราเห็นตำแหน่งของเขาในประวัติศาสตร์เพลงไทยช่วงหนึ่งได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นแค่ภาพรวมคร่าวๆ จากข้อมูลที่เรามีนะครับ แต่ก็ช่วยให้เราได้นึกถึงศิลปินท่านหนึ่ง และก็แนวเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำทางดนตรี หรือเป็นเพลงประกอบชีวิตของใครหลาย ๆ คนในช่วงเปลี่ยนผ่านสา
แน่นอนค่ะ แล้วพอเราพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามที่แบบน่าสนใจชวนให้คิดต่อไปอีก เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า การผสมผสานระหว่างความเป็นป๊อปที่เข้าถึงง่าย กับความเป็นคันทรีหรือกลิ่นอายลูกทุ่ง ในเพลงของชัย สานุวัฒน์เนี่ย ซึ่งมันสะท้อนผ่านทั้งชื่อเพลงที่หลากหลาย แล้วก็การได้ทำงานกับค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์ด้วยเนี่ย มันได้รับการตอบรับจากคนฟังจริง ๆ ในยุคปี 2000 ยังไง คือตลาดเพลงตอนนั้นเปิดรับแนวเพลงลูกผสมแบบนี้ได้ดีแค่ไหน หรือว่ามันยังถูกมองว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของตลาดเพลงลูกทุ่งเป็นหลัก มากกว่าจะเป็นแนวเพลงใหม่ที่แยกออกมาอย่างชัดเจน อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมากครับ เพราะมันชวนให้เรามองลึกลงไปถึงการรับรู้ของผู้ฟังจริง ๆ เนาะ แล้วก็พลวัตของตลาดเพลงในยุคนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้อมูลอย่างเดียวอาจจะยังให้คำตอบได้ทั้งหมดสำหรับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับชัย สานุวัฒน์ในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาสำรวจกัน จะช่วยให้เห็นภาพรวมและความน่าสนใจของศิลปินท่านนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ